จ้า มื้อนี้อี่แหล่น้อยมาทำกับข้าวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้คั่วไข่ ใส่บรอกโคลี แล้วก็ใส่แครอทนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกหยวกจ้ะ อี่แหล่น้อยก็ต้มเอาน้ำตะไคร้ก่อนจ้ะ ตะไคร้แทนผงชูรสเนาะจ้ะเนาะ คือเฮาใส่เครื่องปรุงรสบ่ได้ อี่แหล่น้อยก็ต้มเอาตะไคร้ กระเทียม แล้วก็ข่าจ้ะพี่น้อง เพื่อปรุงรสให้กลิ่นกลมกล่อมเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือ ให้มันนัวนิดๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า กินบ่จ้ะ คั่วไข่ใส่แครอท คั่วไข่ใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ กับอี่แหล่น้อย กินตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เผื่อแหน่เด้อจ้า กินเผื่ออี่แหล่น้อยแหน่จ้า หากชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อจ้า